เวลาคนทำผิดมาแล้วหนีไปบวชเพราะเขาอยากรู้สึกสะอาดในความชั่วที่เขาทำอันนี้คือความชอบธรรมที่ตนทำเองแต่สุดท้ายความชอบธรรมของมนุษย์คือผ้าขี้ริ้วในสายพระเนตรพระเจ้ามนุษย์เราจะรู้สึกสะอาดรู้สึกคู่ควรที่จะเข้ามาหาพระเจ้าต่อให้คุณอ่านพระคัมภีร์พลิกไปพลิกมาถ้ามันอยู่ในหัวของคุณคุณยังฟ้องผิดตัวเองอยู่คุณยังไม่รู้สึกชอบธรรมและสะอาดแต่เมื่อใดก็ตามที่การทรงสถิตมาคุณรู้สึกว่าโอ๊ะบาปฉันได้รับการอภัยคุณรู้แน่ๆว่าสวรรค์คือบ้านของฉันคุณรู้แน่ๆว่าพระเจ้านั้นให้อภัยคุณแล้วแปลว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้สามารถให้ความชอบธรรมกับมนุษย์ได้นอกจากการที่เรามาอยู่ในการทรงสถิต อิสยาห์บทที่59ข้อที่2แต่ทำไมเราถึงไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้เห็นไหมครับบาปชั่วของพวกท่านทำให้เกิดการแยกทุกคนพูดตามว่าแยก
แยก
ระหว่างพวกท่านกับพระเจ้าและบาปของพวกท่านได้บดบังพระพักตร์เห็นไหมครับว่าพระสิริที่ออกมาจากพระพักตร์พระพักตร์คือใบหน้าของพระเจ้าตามการนำวิถีที่บอกว่าขอพระสิริของพระองค์แสงแห่งพระสิริส่องออกมาจากพระพักตร์ของพระเจ้าเหนือท่าน ที่ท่านไม่เห็นใบหน้าของพระองค์ที่ท่านไม่เห็นความสว่างแห่งพระสิรินั้นเพราะว่าบาปได้แยกเราและบดบังพระเจ้า นะครับใน2โครินธ์บทที่4บอกว่าพระของคนยุคนี้นั้นบดบังข่าวประเสริฐจากเขา
อืม
ทำให้เขามืดบอดไปแล้วไม่เห็นข่าวประเสริฐ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรักการทรงสถิตเมื่อกี้คือเรารู้จักความคิดพระเจ้าใช่ไหม
ใช่
อันนี้เรารู้จักหัวใจพระเจ้าด้วย1 โครินธ์บทที่2ใครเล่ารู้พระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า
อืม
เพื่อจะแนะนำสั่งสอนพระองค์ได้แต่เราก็มีพระทัยของพระคริสต์ถ้าวันนี้คุณกลับบ้านไปทำการบ้าน1โครินธ์บทที่2ทั้งบท พูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ พูดถึงการทรงสถิต นอกจากคุณรู้พระดำริหรือความคิดคุณจะรู้จักหัวใจของพระเจ้าด้วย
อาเมน
ถ้าตามศาสนศาสตร์ทั่วไปจะบอกว่าพระเจ้ารักพวกเราทุกคนเท่ากันแต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับ พระเจ้าไม่ได้รักเราเท่ากันแบบนั้น เพราะพระเจ้าบอกว่าเรารักยาโคบแต่เราเกลียดเอซาว คนบางคนทำตัวน่ารังเกียจมาก เป็นคริสเตียนแต่ไหว้ผีไปทั่วเป็นคริสเตียนแต่อะไรก็ไม่รู้ พระเจ้าไม่ได้เกลียดพระเจ้ารักแหละแต่คุณทำตัวน่ารังเกียจ ฉะนั้น เวลาที่เราเจอคนเรารู้เลยบางครั้งผมเดินผ่านคนพระเจ้าพูดกับผมแบบวืดในการทรงสถิต ผมเลยต้องบอกเขาเลยรู้ไหมพระเจ้ารักคุณมากเลยพระเจ้าหวงแหนคุณมากพระเจ้าหึงคุณมากคุณทำอะไรกับพระเจ้าไหมทำไมพระเจ้าหึงคุณขนาดนี้มีอะไรที่คุณต้องกลับใจไหม เวลาที่เราอยู่ในการทรงสถิตพระองค์จะสำแดงความคิดและหัวใจของพระองค์กับเรา อาเมน
อาเมน
การทรงสถิตของพระเจ้านำความจริงมาสู่ชีวิตของเราตามยอห์นบทที่16ข้อที่13ใช่ไหม ว่าชื่อของพระองค์คือพระวิญญาณแห่งความจริงให้ทุกคนพูดตามพระวิญญาณแห่งความจริง
พระวิญญาณแห่งความจริง
แต่ซาตานนั้นเป็นบิดาแห่งการ
มุสา
มุสา บิดาของการโกหกนั่นหมายความว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยคำโกหก เธอไม่มีค่าเธอตายดีกว่า ฆ่าตัวตายเลยเดี๋ยวก็เจอพระเจ้าบนสวรรค์ เธอเป็นผู้ชายเธอรักผู้ชายด้วยกันก็ได้พระเจ้าโอเคผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายแล้วมีคำโกหกมากมายที่เข้ามาเพื่อบิดเบี้ยวอัตลักษณ์แห่งการทรงสร้างที่พระองค์สร้างเรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มาและการทรงสถิตมาพระองค์จะแจ้งความจริงกับเรา ว่าเจ้ามีค่า เจ้าจะต้องอยู่ต่อไป
อาเมน
เราสร้างเจ้ามาเป็นผู้ชายเพื่อดูแลผู้หญิงเราสร้างเจ้ามาเป็นผู้หญิงเพื่ออุปถัมภ์ค้ำจุนผู้ชาย ความจริงของพระเจ้ามาผ่านทางการทรงสถิตให้เราบอกว่าอาเมน
อาเมน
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 นะครับ โรมบทที่14ข้อ17แผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องการกินและการดื่มแต่เป็นความชอบธรรมสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ความชอบธรรมคือรู้สึกสะอาดถูกต้อง เวลาคนทำผิดมาแล้วหนีไปบวชเพราะเขาอยากรู้สึกสะอาดในความชั่วที่เขาทำอันนี้คือความชอบธรรมที่ตนทำเองตามทีตัสบทที่3ข้อที่5 6 7แต่สุดท้ายความชอบธรรมของมนุษย์คือผ้าคีริ้วในสายพระเนตรพระเจ้า แปลว่า มนุษย์เราจะรู้สึกสะอาดรู้สึกคู่ควรที่จะเข้ามาหาพระเจ้ารู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกยกโทษบาปและไม่ถูกจดจำจริงๆต่อให้คุณอ่านพระคัมภีร์พลิกไปพลิกมาถ้ามันอยู่ในหัวของคุณคุณยังฟ้องผิดตัวเองอยู่ คุณยังไม่รู้สึกชอบธรรมและสะอาด แต่เมื่อใดก็ตามที่การทรงสถิตมาคุณรู้สึกว่าโอ๊ะบาปฉันได้รับการอภัย
อาเมน
คุณรู้แน่ๆว่าสวรรค์คือบ้านของฉัน คุณรู้แน่ๆว่าพระเจ้านั้นให้อภัยคุณแล้ว
อาเมน
แปลว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้สามารถให้ความชอบธรรมกับมนุษย์ได้หรือให้เรารู้สึกและสัมผัสความชอบธรรมได้นอกจากการที่เรามาอยู่ในการทรงสถิต ประการที่สองคือสันติสุขครับ ทุกวันนี้มีคริสเตียนมากมายพึ่งพาเมทโทนินและก็น้ำมันกัญชาเพราะเขานอนไม่หลับ ทำไมนอนไม่หลับเพราะเขาเครียดเกินไป โลกใบนี้จะพยายามจัดการกับความไม่สันติสุขยุ่งเหยิงในหัวใจมนุษย์ด้วยยา แต่ สำหรับคริสเตียนที่โบสถ์ Bright Romance ถ้าคุณนอนไม่หลับทำยังไงครับ เปิดเพลงนมัสการนมัสการพระเจ้าช่ำๆหัวเราะเอิ๊กเอิ๊กเอิ๊กหนึ่งเพลงหลับตาแล้วคุณหลับปุ๋ยทันที
อาเมน
เพราะว่าสันติสุขมาผ่านการทรงสถิต
เอ๊ะ
อาเมน
อาเมน
ถ้าคุณเครียดมากคุณก็นมัสการครับถ้าคุณเครียดมากคุณก็พบกับการทรงสถิต คุณจะรู้สึกสันติสุขและสันติสุขที่เราได้ให้กับเจ้าเป็นสันติสุขที่ไม่เหมือนกับโลกให้แต่เป็นสันติสุขที่เกินความ
เข้าใจ
ปรบมือให้คนที่ได้สันติสุขที่เกินความเข้าใจอพยพบทที่34ข้อ29พอโมเสสลงจากภูเขามาเกิดอะไรขึ้นครับ ต่อมาโมเสสลงจากภูเขาซีนายมามีแผ่นพระโอวาท2แผ่นในมือของท่านด้วยขณะที่ลงมาจากภูเขานั้นโมเสสก็ไม่ทราบว่าผิวหน้าของตนทอแสงเนื่องจากท่านได้สนทนากับพระเจ้าพอโมเสสลงมาคนหน้าเป็นแสงเกิดอะไรขึ้นไหมครับพวกเขาเห็นหน้าโมเสสทอแสงและพวกเขาก็กลัวไม่กล้าจะเข้าใกล้ท่านโมเสสจึงเรียกพวกเขามาแล้วอาโรนกับพวกผู้นำของชุมนุมชนตลกมากตอนนี้นะครับก็กลับมาหาท่านคือวิ่งหนีโมเสสกระเจิดกระเจิงจนต้องเรียกกลับมา จนข้อ33เมื่อท่านพูดจบแล้วก็ใช้ผ้าคลุมหน้าไว้ทุกคนพูดตามผ้าคลุมหน้าไว้
ผ้าคลุมหน้าไว้
เมื่อไหร่ที่โมเสสเข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อกราบทูลท่านจะ ปลดหน้าออกจนกว่าจะกลับออกมาเมื่อท่านออกมาเล่าให้คนอิสราเอลฟังถึงสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชา คนอิสราเอลดูหน้าของโมเสสเห็นผิวหน้าของโมเสส ทอแสงดังนั้นโมเสสจึงใช้ผ้าคลุมอีกจนกว่าจะไปเข้าพระองค์อีกตั้งแต่บทที่34ลงมาโมเสสเป็นแนวหน้านีออนแล้วครับ ไปที่ไหนต้องมีผ้าคลุมหน้าไว้ เพราะคนไม่สามารถเห็นพระสิริของพระเจ้าได้เพราะเกรงว่าคนเห็นแล้วเดี๋ยวตาย
อาเมน
เข้าใจยังถ้าเราเข้าเฝ้าพระเจ้าในการทรงสถิตบ่อยๆทำไม เราจึงถูกยกขึ้นทำไมเราจึงเป็นหัวไม่ใช่หาง ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำไมเราสามารถนำนายกรับเชื่อนำนายกอบจอบตรับเชื่อง่าย ทำไมเศรษฐีพันล้านต้องก้มไหมผมวางมือ เพราะอะไรทำไมเราสามารถมีอำนาจในการเตือนเขาได้ซึ่งเขาไม่ฟังใครแต่เราเตือนเขาได้ผมพูดถึง ทั่วไปในทั่วประเทศเพราะอะไรครับ เพราะคนที่อยู่ในพระสิริ เขาจะแบกการทรงสถิตและนำความยำเกรงของพระเจ้าออกมาด้วย การทรงสถิตจึงทำให้โยชูวาที่เป็นเด็กน้อยแต่สามารถนำกองทัพคนเป็นล้านคนได้ เพราะการทรงสถิตคือการแครี่และบรรจุพระเจ้าออกมา ใครที่เข้าใจให้บอกว่าการทรงสถิตยอดเยี่ยม
การทรงสถิตยอดเยี่ยม
อาเมนข้อ15มาคุยเรื่องผ้าคลุมหน้ากันนะครับ2โครินธ์แต่ทุกวันนี้เมื่อใดก็ตามที่อ่านคำของโมเสสผ้าคลุมหน้านั้นปิดบังใจของเขาไว้ เห็นไหมว่าโมเสสเจอพระเจ้ายังต้องเอาผ้าคลุมหน้าใครจะเห็นหน้าโมเสสไม่ได้จริงไม่จริง แต่ข้อ17ครับในยุคของเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และพระวิญญาณของพระองค์ของพระเจ้าอยู่ที่ไหนเสรีภาพก็มีอยู่ที่นั่นแต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว
อาเมน
ไม่มีศาสนาคลุมหน้าแล้วไม่มีความกลัวคลุมหน้าแล้วเราเจอพระเจ้าโดยที่ไม่ต้องตายแล้ว ยุคนั้นต้องอดอาหารยุคนั้นต้องไม่เข้าหาผู้หญิงยุคนั้นต้องไม่แตะต้องสัตว์ที่ตายแล้วยากมากที่จะขึ้นไปเฝ้าพระเจ้า40วันไม่กินอาหาร แต่ยุคของเราคือเราสามารถพบพระเจ้าได้โดยที่ไม่ต้องตาย ไม่มีผ้าคลุมหน้าไม่ต้องกลัวการทรงสถิตอีกแล้วแต่เราสามารถมองดูพระรัศมีนี่คือสิ่งที่โมเสสขอจากพระยาเวห์ไม่ใช่หรือ โมเสสขอว่าขอเห็นพระสง่าราศีพระเจ้าบอกเห็นไม่ได้เห็นได้แค่หลังแต่ยุคของเราเราสามารถอยู่ใกล้พระวิญญาณบริสุทธิ์และแท้จริงแล้วพระวิญญาณอยู่ในท่าน ยุคโมเสสอิจฉาท่านนะ กินหมูไหว้พระพบการทรงสถิตแล้วไม่ตายเฉยเลย คุณรู้ไหมว่ายุคของเรานั้นเป็นยุคแห่งพระคุณจริงๆแล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายของพระเจ้าโดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปเหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เป็นพระวิญญาณ กลับไปสไลด์ ยอห์นบทที่19ข้อที่30นิดนึงนะครับให้ทุกคนอ่านครับ1 2 3
พระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้วและก้มพระเศียรลงสิ้นพระชนม์
คนที่เข้าใกล้พระเจ้าและเห็นพระเจ้าจะต้องตายแต่ขอบคุณพระเจ้าครับ ที่เราสามารถเข้าใกล้พระเจ้าแล้วไม่ตาย เพราะว่าพระคริสต์ได้ทรงตายแทนเราแล้วปรบมือกับพระเยซูคริสต์
ฮาเลลูยา
การทรงสถิตของเราบางครั้งจึงเป็นเหมือนของตายไง24 ชั่วโมงต่อวันเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ ไม่มีวันปิด เมื่อไหร่ก็ได้ซื้อเมื่อไหร่จะต้องการการทรงสถิตก็เข้าไปหาได้เราเลยไม่เข้าไปหาพระเจ้าแต่ยุคของโมเสสเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย หลังจากพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วมัทธิวบทที่17ครับข้อที่51มารวิหารขาดลงสไลด์ต่อไปครับ เห็นไหมครับมารวิหารก็ฉีกขาดออกเป็นสองท่อน นั่นหมายความว่าการทรงสถิตที่อยู่หน้าหีบพันธสัญญานั้นเมื่อม่านฉีกขาดหลังจากพระคริสต์ตาย พระวิญญาณจึงได้ออกมาจากตรงหีบพันธสัญญาและตรงที่ Mercy Seat แต่ได้ออกมาอยู่ทั่วโลกและในกิจการบทที่2พระวิญญาณลงมาอยู่เหนือพวกเรา อาเมน
อาเมน
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ผมไม่ได้ขอให้ท่านไม่กินข้าว40วันครับผมไม่ได้ขอให้ท่านต้องเป็นเหมือนที่โมเสสเป็น ผมไม่ได้ขอให้ท่านต้องทำเหมือนที่ดาวิดทำหรือยาโคบทำ ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เราสามารถพบพระเจ้าได้เลยตอนนี้ อาเมน ผมขอแค่หัวใจของท่านนั้นรักการทรงสถิตวันนี้พระเจ้าจะลงมาพบกับท่าน
อาเมน